สวัสดีค่ะ ขนมหลายสีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นขนมขบเคี้ยวสำหรับน้องหมาที่ไม่ได้เป็นแค่อาหารเท่านั้นนะคะ แต่ตั้งใจที่จะมอบให้เป็นของขวัญที่จะสร้างความสุขทางผู้ให้แล้วก็ผู้รับค่ะ
คือเริ่มแรกเนี่ยทางบ้านโบทำธุรกิจนำเข้าส่งออกนะคะแล้วทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากกว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับน้องหมาให้มันมีความสนุกอะไรใหม่ๆในตลาดจะให้เป็นของขวัญน้องหมาเราก็เลยเลือกทำให้มันดีไซน์ดูแปลกกว่าของที่มีในตลาด
ปัจจุบันธุรกิจที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมีมูลค่าตลาดกว่า สองหมื่น ล้านบาท คุณวัชรนันท์ก็คือหนึ่งในผู้ที่สนใจธุรกิจนี้ เธอจึงพยายามศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน เพื่อให้ได้อาหารสุนัขชนิดขบเคี้ยว ที่ทำให้น้องหมามีสุขภาพที่ดี และมีสีสันสดใสโดนใจเจ้าของอีกด้วยค่ะ ขนมน้องหมาหน้าตาน่ารักเหล่านี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือเราพยายามออกแบบขนมน้องหมาให้มันเหมือนกับขนมของคนอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันมีรูปร่างหน้าตาหลายๆแบบ อย่างเช่นมีพิซซ่า
ค่ะ
มีเป็นทอฟฟี่อมยิ้ม
อืม
คือเราใช้วัตถุดิบที่เป็น food grade จะไม่มีเนื้อสัตว์ ส่วนใหญ่น้องหมาจะแพ้เนื้อไก่หรือเนื้อสัตว์ เราเลยใช้ wheat gluten แทน ซึ่งมันเป็นโปรตีนจากพืช
ในฐานะที่หวานก็มีน้องหมาเหมือนกันนะคะ ขนมเหล่านี้นี่มีประโยชน์ต่อน้องหมาด้านไหนบ้างคะ
ก็จะช่วยขัดฟันด้วย แล้วเราก็มีใส่วิตามินเพื่อบำรุงขน
อืม
บำรุงฟันอย่างนี้ด้วย
แล้วสินค้าประเภทขนมสุนัขเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายแบรนด์ในตลาด คุณโบมีวิธีการยังไงให้ลูกค้าหันมาสนใจสินค้าของเราคะ
สร้างความแตกต่างในเรื่องของดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันไม่เหมือนกับขนมน้องหมาที่มีอยู่ในท้องตลาดเงี้ยค่ะ ตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าตามร้าน pet shop เลย เพราะเรามองว่ามันเป็นของขวัญ เราก็เลยจะวางอยู่ในร้านไลฟ์สไตล์ในย่านวัยรุ่น ก็คือจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินด้วยเลยช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้คัดเลือกนะคะ ไปออกงานแสดงสินค้าสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ผลตอบรับดีมากเลยค่ะ ธุรกิจทุกอย่างไม่มีกฎตายตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างความแตกต่างขึ้นมาได้ ถ้าเกิดเราค้นหาเจอธุรกิจทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
การสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าเป็นจุดขายสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณโดดเด่นและขับเคลื่อนไปได้นะคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณโบมากๆนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ